Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับปุ่มนะคะใน recap เพลงสุดท้ายแล้วเราจะนะคะของ AUTTA feat กับ
Greasy Cafe
นะคะบุมเลือกเพลงแต่ละเพลงมานี่คือหุยดีความรู้สึกมากอะดึงดิ่งลงขนาดเนี้ยแล้วคือทั้งเสียงอัตตาแล้วก็
Greasy Cafe
ออกแนวแบบแหบๆเบาๆนิดๆนะคะแล้วก็เสียงเพื่อชีวิตอะนอกจากเสียงอัตตาเป็นแบบมาคำคมแบบว่ามาคำสัมผัสของเขาแบบเฟี้ยวๆแล้วอะพอมาเจอเสียง Greasy บุมรู้สึกโคตรใช่แล้วทำให้เราลงไปกับเขา dark สุดอะทีเนี้ยเดี๋ยวบุมมาดู เอ็ม วี ก่อนนะคะ เอ็ม วี อะตอนแรกที่คิดว่าคุณลุงคนนี้ค่ะเขานั่งเนี่ยแบบดมเสื้อผ้าใช่ไหมคะเหมือนเขาไม่ได้ใส่อะไรใส่แต่กางเกงตัวเล็กๆนี้ไว้แล้วเนี่ยเขามายืนดูรูปของของคุณป้าคุณลุงคนนี้นะคะทีนี้ตอนที่ยืนมองแล้วก็คิดว่าอ๋อคุณป้าเสียภาพวันเก่าๆคือไม่มีแต่พอหลังจากที่แบบไปงานศพใช่ไหมคะพอลงจากรถนู่นนั่นพอภาพสุดท้ายมันกลายเป็นรูปของคุณลุงเองพอตอนนี้บูมมีความรู้สึกว่าผู้ชายชุดดำที่มาแตะไหล่อะค่ะคล้ายๆยมทูตไหมที่จะแบบมารับวิญญาณของลุงไปเพื่อไปสู่สัมปรายภพประมาณนี้นะคะอันนี้ที่คิดไว้นะเพราะว่าตอนสุดท้ายก็คือเหมือนแบบเออเขาเป็นคนเดียวที่เห็นคุณลุงคนนี้นะคะพอไปถึงงานศพก็จะมีลูกบวชก็จะเป็นภาพที่แบบกอดกันแล้วก็เป็นภาพคุณลุงคุณลุงก็คือจากโลกนี้ไปแต่คุณลุงที่มองภาพคุณป้าก็อาจจะ feel แบบเฮ้ยจะไปอยู่ด้วยกันแล้วนะก็คือฉันจะเจอเธอแล้วนะในโลกหน้าฉันจะได้อยู่กับเธอแล้วประมาณนี้นะคะความรู้สึกเพลงนี้ไม่ใช่ความรู้สึกของคนเป็นแต่เป็นความรู้สึกของคนที่จากไปแล้วนะคะเพราะคุณลุงเขาจากไปแล้วคือตอนแรกมาเรื่อยๆเราก็ยังไม่เข้าใจ เอ็ม วี แต่ว่าเนื้อหาของอัตตานี่ฟังชัดทุกคำเลยนะชัดทุกคำแล้วก็บาดลึกทุกคำแล้วมันเป็นจริงทุกคำฟังแล้วแบบใช่ประโยคนี้ใช่ประโยคนี้ใช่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 ทุกประโยคนะสัมผัสเขาดีอยู่แล้วไม่มีใครทำเหมือนอัตตาได้อันนี้พูดเลยว่าไม่มีใครทำเหมือนอัตตาได้พี่ชมหนูมาตลอดพี่ชมน้องมาตลอดแล้วพี่ก็จะชมต่อไปนะคะว่าเก่งจริงๆโอเคมาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่านะคะเนื้อร้องนะเขามีให้ด้วยนะคะรวดแรกสุดท้ายแล้วเราจะลืมคำตอบลืมทุกคนที่รออยู่แล้วบุมจะบอกว่าเหมือนแบบเชื่อมโยงกับเพลงวาดไว้ที่บุมเพิ่งทำไปคลิปที่แล้วอะคนที่เสียไปแล้วอะสุดท้ายก็จะลืมลืมทุกอย่างคนที่อยู่ก็อาจจะต้องลืมเลือนนะคะอาจจะต้องมีภาพหรือรูปภาพเป็นการย้ำเตือนว่าคนคนนี้เคยอยู่ในชีวิตเราคนคนนี้เป็นคนรู้จักของเรานะคะเพราะบางทีมันอาจจะลืมเลือนไปแล้วบ้างสุดท้ายแล้วเราจะลืมความอบอุ่นจากการกอดลืมรสชาติจากการจูบใช่ค่ะสุดท้ายแล้วเราจะลืมคำปลอบลืมทุกคำขู่สุดท้ายแล้วต้องลืมทุกอย่างตายไปแล้วจะไปเกิดใหม่เงี้ยมันต้องลืมอะไรในอดีตชาติก่อนหน้านี้แน่นอนลืมว่าเราเป็นแค่ไอกระจอกที่พร่ำบอกให้เวลาหยุดอยากให้หยุดเวลาหยุดไว้จังสุดท้ายแล้วเราจะลืมคนที่ควรลืมและยังเสือกลืมคนที่ควรจำก็คือลืมทุกอย่างคนที่ควรจำก็ไม่ได้จำลืมเรื่องที่ละเลยมาตลอดแต่รู้ตัวตลอดเวลาว่าควรทำลืมคนที่เราเบนหน้าหนีและรู้ตัวอีกทีว่าควรฟังในตอนที่เรามีชีวิตอยู่เราแบบเบนหน้าหนีอะแต่ที่จริงเราควรฟังเขานะแต่คือด้วยอารมณ์เราเราไม่อยากฟังเขาอะเราอยากจะเบือนหน้าหนีอะขี้เกียจฟังเขาอะสุดท้ายแล้วเราจะลืมทั้งคนที่เยินยอเราแล้วพออีกวูบเดียวเดินไม่นานเกินรอโอ้โห
Yes.
ก็ลืมคนที่เกลียดเราซะเข้ากระดูกดำคนที่เยินยอเราคนที่เราเกลียดเข้ากระดูกดำคนที่เกลียดเราเข้ากระดูกดำเราก็จะลืมทุกอย่างลืมเพลงที่เคยฟังลืมหนังที่เคยดูลืมคนใจร้ายที่ตอนสุดท้ายแม่งก็ไม่ชอบกูก็คืออกหักสุดท้ายแล้วเราจะลืมความทรมานการร้องไห้น้ำตาที่ซับรวมไปถึงลืมสิ่งดีๆที่เคยได้รับลืมหมดสิ้นทุกอย่างในชีวิตยังอยากจะยืนหยัดคำเดิมจริงๆหรือเปล่าถ้าสุดท้ายแล้วเราได้ลืมสิ่งที่อยากจะลืมถูกไหมคือแบบบางครั้งยังอยากยืนหยัดคำเดิมหรือเปล่าว่าบางอย่างที่เราอยากจะลืมเรากลับมาลืมไปได้นะแต่เราต้องลืมทุกอย่างในชีวิตนะเมื่อความทรงจำมันหมดเวลาให้ยืมยืมเวลาแห่งความทรงจำคำนี้ที่อะเวลาแห่งความทรงจำเหมือนเรายืมเขามาในตอนใช้ชีวิตอะแล้วพอเราเสียเราตายอะเราต้องคืนเขาอะอุ้ยประโยคนี้อย่างลึกเลยอะเธออยากจะคืนจริงๆหรือเปล่าอยากจะลืมจริงๆหรือเปล่าหรืออยากลืมแค่เป็นครั้งเป็นคราวหรือเปล่าอะไรที่ไม่อยากจำขอลืมได้ไหมหรืออะไรที่อยากจำขอจำได้ไหมความทรงจำแสนสั้นชีวิตแม่งก็สั้นไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่เมื่อพ้นผ่านข้ามคืนการลืมคือจุดเริ่มต้นของการจำครั้งใหม่เราแบบลืมตรงนี้ไปแล้วเราก็ไปจำอันใหม่เราเอาเมมมาเมมอย่างอื่นแทนนะคะสิ่งที่น่ายินดีของความทรงจำคือยังจำได้ว่าเคยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของมันคือมึงจดจำอะไรไม่ได้เลยมันมีทั้งสิ่งที่ยินดีและสิ่งที่น่ากลัวดูอัตราเขียนสิมันมีทั้งดีและมันไม่ดีใช่ไหมยินดีคือความทรงจำจำได้ว่าเคยแต่ถ้าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือมึงจำอะไรไม่ได้เลยต่อไปท่อนฮุกนะคะสุดท้ายแล้วเราจะลืมทุกสิ่งสุดท้ายแล้วเราจะทิ้งทุกอย่างกลิ่นหอมของความทรงจำสลายเป็นสีเจือจางเจือจางไปเลยละลายหายไปเลยเป็นหมอกเป็นเมฆไปเลยแค่เพียงไม่นานถูกลมพัดลอยผ่านไปเห็นไหมก็คือแบบเป็นฝุ่นหายไปในอากาศไปเลยนะคะเมื่อนกพิราบสยายแย้มปีกอ่ะกลางปีกสยายแย้มปีกนะทุกสิ่งที่เคยได้ยินจะค่อยๆจางอ้อมกอดที่เคยสัมผัสจะหายไปในพริบตาสักวันเราคงถูกลืมเลือนไม่ต่างกันคนที่ตายก็คือจะต้องลืมทุกอย่างส่วนคนที่อยู่เขาก็ต้องลืมบางช่วงเวลาความทรงจำบางเวลาเหมือนกันเชื่อเพราะบุมคิดว่าไม่มีใครจำได้ทุกช่วงเวลาจริงเพราะว่าคนเราจะเลือกจำที่แบบสุขที่สุดแล้วก็ทุกข์ที่สุดจริงๆตอนบุมฟังบุมใช่เลยบุมยังลืมเหตุการณ์บางเหตุการณ์หรือเคยเจอคนนี้แต่บุมลืมอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีบุมบุมเป็นบ่อยมากบุมไม่เชื่อเลยว่าใครจะจำได้ทุกเหตุการณ์ว่าคนนี้ฉันเคยเจอคนนี้ฉันเคยเจอขนาดบุมเป็นคนความจำแม่นนะบุมยังลืมเลยว่าคนเนี้ยบุมเคยรู้จักคนเนี้ยบุมเคยคุยด้วยอย่างเงี้ยคือบางทีมันไม่ได้สำคัญขนาดที่ทำให้เราจำอะต่อไปเบอร์สองนะคะมองดูที่ที่เคยใช้เวลามองดูที่ที่เป็นที่ประจำมองดูที่ที่เคยไปด้วยกันมองดูแล้วก็รู้สึกแปลกๆ man a lot of that we have done คือแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีจะลืมจะไม่มีเลย damn a lot of time I have been drunk ก็ลืมทุกอย่างลืมทุกช่วงเวลาลืมว่าเคยกินเคยดื่ม damn a lot of
True.
ลืมความเป็นจริงทุกครั้งที่กูยังเจ็บด้วยสาเหตุที่อีกเป็นพันในทุกวันยังคิดว่าจริงๆกูควรจะยืนได้แล้วเนี่ยจังหวะแรกของเขาอะเนาะในทุกวันยังคิดว่าจริงๆกูควรจะยืนได้แล้วอย่างเงี้ยจริงๆกูควรออกจากความขมขื่นได้แล้วจริงๆกูควรจะหยุดเกาผื่นของคืนกันก่อนได้แล้วโอ้คือวันนี้กูคันพรุ่งนี้กูน่าจะแบบเลิกเกาเลิกคันได้แล้วอะปล่อยมันไปได้แล้วงี้ไหมคือมันควรหายแล้วแบบเหมือนเหมือนความรู้สึกอะไรอย่างงี้ของคนที่ยังจำฝังใจอย่างงี้ป่ะอุ้ยนี่นี่บูก็คิดลึกไปละวันที่ไม่มีใครให้เถียงจริงๆกูยังจำเสียงแม่ปลุกให้ลุกขึ้นตื่นได้แล้ววันที่ไม่มีใครเขียนกูยังจำเสียงแม่กูได้นะว่าแบบแม่กูเคยปลุกให้ลุกขึ้นตื่นแม่บอกว่าลูกจะยังต้องเจอเบอร์ที่ยังต้องจำ ลูกยังต้องเจอเบอร์โทรที่ลูกยังจะต้องจำอีกนะ หลายๆคนแบบเพื่อนเปลี่ยนเบอร์อะไรอย่างเงี้ยหรือใครเปลี่ยนเบอร์ก็ต้องจำเบอร์คนนั้นไปเรื่อยหรือความรักคนนี้เปลี่ยนแฟนเลิกแฟนก็ต้องจำเบอร์ใหม่ที่เป็นแฟนใหม่อย่างงี้ปะนี่เราก็คิดเยอะไปนะ <laughs> โลกมีกฎที่มันโคตรไม่ยุติธรรมอยู่ข้อหนึ่งคือมึงจะจำได้เฉพาะสุขที่สุดทุกข์ที่สุดนี่ไงที่บุมบอกการพบเจอจากลายิ้มกว้างการเล่นตลกของโชคชะตาและการหักหลังบ้าๆจากคนรอบๆมึงทุกอย่างดีร้ายมีความสุขทุกข์มันคือการเล่นตลกของโชคชะตาเนาะโลกเล่นสมองมึงอย่างละโมบด้วยคำว่าสำคัญว้าวเฮ้ยโลกเล่นสมองมึงคือมาเล่นกับในสมองเราก็คิดเยอะอะเนาะเหมือนแบบโดนเล่นตลกอยู่มึงจงจำมึงจำมึงจำมึงใส่กะโหลกความสัมพันธ์ความสำเร็จจบและเจ็บตามอัตภาพอย่าฝืนกฎของธรรมชาติมันไร้ประโยชน์กฎของโลกคือจบเจ็บทุกข์สุขร้องไห้ทุกอย่างมันเป็นกฎของโลกสัจธรรมของโลกทั้งหมดนะอย่าฝืนกฎของธรรมชาติเลยตามอัตภาพเลยฝืนไปก็ไร้ประโยชน์อย่างนี้ปะสิ่งที่เราลืมหรือจดจำไว้สุดท้ายจะถูกกลืนในกาลเวลาไปหากแม้นอยากลืมหรือจำมากเพียงใดสุดท้ายก็คงไม่เหลือความหมายใดๆในจักรวาลอันกว้างใหญ่หูยเป็นไงล่ะคือเหมือนทุกอย่างมันเป็นคำคมที่เอาไว้สอนอะประโยคแต่ละประโยคแต่ไม่ได้ไปคือไม่เขาไม่ได้ไปลอกใครมาหรืออะไรเงี้ยแต่คือหมายถึงเขาแต่งคำคมของเขาขึ้นมาเองอะเป็นประโยคแบบนี้ขึ้นมาเองเพื่อเป็นสัจธรรมของโลกอะอะแล้วก็เพลงเนี้ยค่ะพูดให้เห็นภาพของสุดท้ายเราจะต้องลืมไม่ว่าจะเป็นคนเป็นหรือคนตายยังไงสุดท้ายก็ต้องลืมกันในสักวันหนึ่งอย่างที่บอกคือทุกข์ที่สุดจะจำได้ดีใจที่สุดจำได้แต่เรื่องบางเรื่องที่มันไม่ได้ทุกข์ไม่ได้สุขหรือเป็นเรื่องธรรมดาเราก็อาจจะจำลืมไปบ้างโอเคจบไปแล้วนะคะเพลงเนี้ยอยากจะจดจำทุกอย่างก็อย่างที่เขาบอกอยากจะจำเฉพาะบางอย่างอยากจะลืมเฉพาะบางอย่างสัจธรรมของโลกมันทำไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามกฎธรรมชาตินะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วเดี๋ยวผมทำเพลงอะไรตอนไหนอะไรอย่างนี้อีกขออภัยเพราะผมช่วงนี้ทำงานเยอะมากจริงๆถ้าไม่ได้ทำอะไรใครขออภัยด้วยค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ